ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมขอแนะนำตัวเองนะครับผมอาจารย์เฉลิมวุฒิสารกิจนะครับเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ม.พะเยานะครับวันนี้ผมก็จะเอาข้อสอบนะสำหรับสอบพนักงานสอบสวนนะครับ ซึ่งอยู่ในคอร์สนะติวกฎหมายสำหรับสอบพนักงานสอบสวนนะครับ เอามาเฉลยแล้วก็อธิบายหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นะครับ ในคอร์สเนี่ยมีข้อสอบค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะในส่วนของข้อสอบกฎหมายนะครับมีประมาณกว่า 1,000 ข้อนะครับแล้วผมก็ยังออกข้อสอบให้เรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะอยากจะทำข้อสอบแล้วก็อยากจะดูข้อสอบ นะครับในปริมาณที่เยอะๆนะครับแล้วก็วิดีโอเฉลยข้อสอบทุกข้อนะครับก็สามารถที่จะสอบถามนะครับเข้ามาที่ผมได้เลยนะครับ สำหรับ ในข้อสอบข้อนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เป็นวิชากฎหมายอาญานะครับ โจทย์นะครับ นะในเก่ง นะครับเขาโกรธแค้นในกาดมาก นะครับก็มี2คนนะครับมีในเก่งแล้วก็ในกาด ที่เขาโกรธแค้นในเก่งเนี่ยนะครับเพราะ โทษทีครับที่ในเก่งโกรธแค้นในกาดเนี่ยเพราะว่าในกาดเนี่ยได้นำเรื่องที่ ตัวของในเก่งเนี่ยนะไปมีเมียน้อยนะครับไปเล่าให้เมียของในเก่งฟัง นะก็โกรธสิครับ ในเก่งจึงไปที่บ้านของในกาด นะครับ พอเห็นในกาดยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ย นะในเก่งเข้าไป จะทำร้ายในกาดครับ นะจะเข้าไปหาเขาถึงในบ้านเลยนะครับจะไปเข้าไปทำร้ายเขาปรากฏว่าในกาดเนี่ย เห็นในเก่งเข้ามาจะทำร้ายตนเองเนี่ย นะครับในกาดซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาพกปืนอยู่นะเขามีปืนอยู่กับตัวนะครับ ในกาดจึงใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าขู่ในเก่งไปหนึ่งนัด นะครับก็คือยิงปืนขู่ไม่ให้เข้ามานะแต่ว่าตัวของในเก่งเนี่ย ก็ไม่กลัวนะครับ ได้เข้ามาชกทำร้ายในกาด นะทำให้เกิดการชุลมุนต่อสู้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ นะครับแล้วก็ในขณะที่กำลังต่อสู้กันเนี่ย นะปรากฏว่า ตัวของนายกาดเนี่ยไม่ระมัดระวังครับ ทำให้ปืนนะที่นายกาดถืออยู่เนี่ย ลั่นครับ กระสุนของปืนเนี่ยนะครับถูกนายเก่ง นะถึงแก่ความตายเลย คำถามนะ ดังนี้นะนายกาดมีความผิด ตามข้อใด นะครับอันนี้เป็นคำถาม นะสำหรับตัวเลือกนะครับ ข้อกเนี่ยบอกว่า ผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา288นะครับข้อขอบอกว่าผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา290นะครับแล้วก็ข้อคอควายเนี่ยบอกว่าผิดฐานฆ่าคนตายโดยประมาท ตามมาตรา291นะครับแล้วก็ข้ององูเนี่ยบอกว่าผิดฐานฆ่าคนตายโดยประมาทนะแต่อ้างป้องกันเพื่อไม่ต้องรับผิด นะครับอันดับแรกเลยนะทุกท่านครับผมอยากจะให้ทุกท่านได้ช่วยกันพิจารณาว่า กระสุนปืนที่โดนนายเก่งถึงแก่ความตายเนี่ย นะครับมันเกิดขึ้นโดยเจตนาอะไร นะครับถ้าหากว่ากระสุนปืนที่โดนนายเก่งถึงแก่ความตายเนี่ย นะครับมันเกิดขึ้นโดยเจตนาฆ่า นะครับนายกาดมีเจตนาฆ่านายเก่งแล้วนายเก่งก็ถึงแก่ความตาย นายกาดจะมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา288ครับ แต่ถ้าหากว่ากระสุนปืนที่โดนนายเก่งถึงแก่ความตายเนี่ย นะครับมันเกิดขึ้นจากเจตนาทำร้าย นะไม่ได้ต้องการให้ตายหรอกนะครับแต่ว่าเป็นการยิงเพื่อทำร้าย นะครับ ก็มีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาตามมาตรา290นะครับแต่ถ้าหากว่ากระสุนปืนเนี่ยนะครับที่โดนนายเก่งถึงแก่ความตายเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นจากเจตนาฆ่าไม่ได้เกิดขึ้นจากเจตนาทำร้าย นะครับแต่ว่าเป็นการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง นะครับซึ่งเราเรียกว่า ประมาทนั่นแหละ นะครับก็จะมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยประมาทนะครับหรือกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะตามมาตรา291นะครับทีนี้ เราก็ต้องมาวิเคราะห์ดูครับว่าตอนที่กระสุนปืนโดนนายเก่งถึงแก่ความตายเนี่ย มันเกิดขึ้นจากเจตนา หรือว่าประมาทกันแน่ นะครับ ถ้าข้อเท็จจริงในข้อสอบบอกว่า นะ นายเก่งเดินเข้ามาหานายกาด นะครับต้องการจะทำร้ายนายกาดนายกาดเห็นดังนั้นก็ยกปืนขึ้นมายิงไปที่นายเก่งเพื่อป้องกันตนเองไม่ให้ถูกทำร้าย การกระทำในลักษณะนี้ครับ ที่ยิงออกไปเนี่ย นะครับถ้าหากว่าเจตนายิงไปที่หัวหรือว่าที่กลางลำตัวเนี่ย ก็แน่นอนครับว่ามีเจตนาฆ่าแน่นอน นะครับแต่ถ้าหากว่าเจตนายิงลงข้างล่างยิงไปโดนขายิงไปโดน ข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็อาจจะเป็นแค่เจตนาทำร้าย นะครับแต่ว่าตามข้อสอบเนี่ยนะเขายิงปืนขึ้นฟ้าแสดงว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าแน่นอน นะครับแล้วพอถูกทำร้ายแล้วก็มีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันเกิดขึ้นเนี่ย นะครับปรากฏข้อเท็จจริงในข้อสอบบอกว่า ไม่ระมัดระวังทำให้ปืนที่ถืออยู่เนี่ย ลั่นแล้วกระสุนเนี่ยไปโดนในเก่งถึงแก่ความตาย แสดงว่ากระสุนปืนที่ไปโดนในเก่งถึงแก่ความตายเนี่ย ตัวของในกาดเนี่ยไม่ได้มีเจตนาใดๆเลย นะครับแต่ว่าเป็นการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวังตามข้อเท็จจริงที่อยู่ในข้อสอบ นะครับนั่นก็หมายความว่า เขาเนี่ยได้กระทำโดยประมาท นะครับแล้วผลของการกระทำโดยประมาทเนี่ย มันก็ทำให้กับ ในเก่งเนี่ยถึงแก่ความตาย นะครับเพราะฉะนั้นความผิดที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือมาตรา 291 นะประมาทเป็นเหตุให้คนตายหรือว่าฆ่าคนตายโดยประมาท นะทีนี้มันมีคำถามขึ้นมาว่าเอออาจารย์อย่างเงี้ย ตัวของในกาดเนี่ยเขาอยู่หน้าบ้านของเขาอ่ะแล้วคนจะมาทำร้ายเขาเนี่ย นะครับแล้วกระสุนปืนเนี่ยมันโดนในเก่งถึงแก่ความตายเนี่ยกรณีอย่างนี้ เขาจะอ้างป้องกันตามมาตรา 68 นะครับเพื่อให้ตนเองพ้นจากความรับผิดได้ไหม นะครับคำตอบคือนะทุกท่านครับคนที่จะอ้างป้องกันได้เนี่ย นะครับป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา 68 เนี่ย นะครับมันมีหลักสำคัญอยู่ว่า ผู้กระทำเนี่ย นะครับจะต้องกระทำเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนหรือผู้อื่นนะให้พ้นจากภยันตราย ซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย นั่นหมายความว่า จะต้องเป็นการกระทำเพื่อป้องกันแสดงว่าการกระทำที่จะอ้างป้องกันได้เนี่ยมันจะต้องเป็นการกระทำโดยเจตนาเท่านั้น เช่น ถ้าหากว่าเขาจะเข้ามาทำร้ายเราเราเอาปืนยิงเขาตายเนี่ยอย่างนี้อ้างป้องกันได้ครับเพราะเป็นการกระทำโดยเจตนา เพื่อป้องกัน สิทธิ์ของตน ใช่ไหมครับแต่ว่าตามข้อสอบเนี่ยทุกท่านจะเห็นได้เลยว่าที่กระสุนปืนโดนในเก่งถึงแก่ความตายเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยเจตนา มันไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนเองแต่ว่าเป็นการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง นะครับเพราะฉะนั้น ไม่สามารถที่จะอ้างป้องกันตามมาตรา 68 ได้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคำตอบในข้อสอบข้อนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวของในการเนี่ยนะครับผิดฐานฆ่าคนตายโดยประมาทตามมาตรา 291 นะครับอ้างป้องกันไม่ได้ครับเพราะว่าคนที่จะอ้างป้องกันได้เนี่ยการกระทำของเขาเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นโดยเจตนา นะครับ เพราะฉะนั้น นะสำหรับข้อสอบข้อนี้นะครับ เป็น แนวคำพิพากษาศาลฎีกานะครับ ตอบข้อคอควายครับ เห็นไหมครับ จากข้อสอบข้อนี้ทุกท่านครับ มีหลักที่สำคัญอยู่ที่ผมอยากจะให้ทุกท่านได้ตระหนักนะครับ ก็คือในเรื่องของการอ้าง นะครับ เหตุยกเว้นความผิดก็คือในเรื่องของการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา 68 นะครับ มันจะต้องเกิดขึ้นโดยการกระทำโดยเจตนาเท่านั้น เราถึงจะอ้างป้องกันได้นะครับ แต่ถ้าหากว่า เป็นการกระทำโดยประมาทเนี่ยเราไม่สามารถที่จะอ้างป้องกันเพื่อให้ตัวเองเนี่ยพ้นจากความรับผิดได้เลยครับ นะก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่าชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นพระคุณกับผมอย่างสูงเลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาข้อสอบในลักษณะนี้มาเฉลยแล้วก็อธิบายให้ฟังอีกนะครับ เดี๋ยวเราไว้พบกันในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ